ประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำให้หลายๆคนตั้งคำถามในเรื่องของที่คุณอัจฉริยะเนี่ยได้ไปพูดในรายการดังรายการหนึ่งนะครับในรายการโทรทัศน์เนี่ยรายการดังรายการหนึ่งซึ่งแน่นอนครับรายการนี้นะครับมันมีการออกอากาศไปทั่วประเทศทั้งสถานีโทรทัศน์นะครับแล้วก็ทั้ง ในระบบในครับในโลกออนไลน์ซึ่งเป็นรายการดังนะครับซึ่งมีการพูดนะครับว่านะครับคุณอัจฉริยะเองเนี่ยมีการเขาเรียกอะไรตอนที่คุณอัจฉริยะไปที่ ดี เอส ไอ สวัสดีครับคุณคุณอัจฉริยะไปที่ ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแดงเสนาแปดนะครับคุณอัจฉริยะเองเนี่ยไปที่ ดี เอส ไอ วันนั้นแล้วก็มีพยานนะครับพยานฝั่งดิไอคอนเนี่ยนะครับก็ไปให้การที่ ดี เอส ไอ ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับคุณอัจฉริยะบอกว่าการที่เขาไปเนี่ยนะครับก็ได้ไปมีการพูดคุยไม่รู้ไม่แน่ใจพูดคุยกับใครพูดคุยยังไงหรือเปล่าบอกว่านะครับว่าก็มีการถามนะครับว่าเอ๊ะ ที่มาเนี่ยมากันยังไงระวังนะจะเป็นค่ายกันเท็จนะครับแล้วก็บางคนบอกว่ามีการพูดถึงว่านะครับที่มาเนี่ยนะครับที่มาเนี่ยก็คือมีการเขาเรียกอะไรมีการจ้างมา